สวัสดีครับ ผมเจนและที่คุณกำลังรับชมอยู่ก็คือรายการ Money Matter รายการที่จะทำให้ Money ของคุณไม่หมดและมานั่งร้องเฮ้อแน่นอน ครับ อี พี นี้เราจะคุยกันในเรื่องมุมมองต่อคนรวยและรวยแค่ไหนถึงจะรวย รวยคืออะไรก็กีฬาที่เอาคนมาชกกันไง อันนั้นมวยไม่ใช่รวย รวยคือความมั่งคั่งมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ แล้วมุมมองต่อคนรวยของคุณเป็นอย่างไร เราจะให้คุณทำแบบทดสอบง่ายๆ โดยให้คุณบอกว่าคุณเห็นด้วยแค่ไหนกับประโยคต่อไปนี้ ถ้าเห็นด้วยมากให้เต็มสิบ ถ้าไม่เห็นด้วยให้ศูนย์คะแนน หนึ่ง คนรวยโกง สอง คนรวยโลภ สาม คนรวยขี้อวด สี่ คนรวยเอาเปรียบ ห้า คนรวยเลว รวมคะแนนแล้วได้เท่าไหร่ครับ คำตอบคือต้องเป็นศูนย์ครับ ถ้าไม่เป็นศูนย์ถือว่าคุณมีมุมมองต่อคนรวยที่ผิด คุณอาจเคยเจอคนรวยที่โกง โลภ ขี้อวด เอาเปรียบ และเลวมาบ้าง แต่คนจนที่โกงและเลวก็มีนะครับ ส่วนคนรวยที่ดี แบ่งปัน บริจาค ใช้ชีวิตสมถะ ถ่อมตน ซื่อสัตย์ ไม่เอารัดเอาเปรียบใครก็มีอยู่มากมาย รวยหรือจนไม่ได้วัดว่าเป็นคนดีหรือไม่ดี เงินเป็นตัวที่ทำให้เราเห็นคนคนนั้นได้ชัดขึ้นก็เท่านั้นเอง แล้วรวยแค่ไหนล่ะถึงจะรวย ความรวยของแต่ละคนนั้นไม่เท่ากัน บางคนแค่กินอิ่มนอนหลับก็รวยแล้ว บางคนต้องมีบ้านมีรถถึงจะรวย บางคนต้องมีซุปเปอร์คาร์มีเรือยอชต์ถึงจะรวย ซึ่งก็แตกต่างกันไป ในสมัยก่อนการเปรียบเทียบแข่งขัน เรื่องฐานะความเป็นอยู่นั้น จะอยู่ในบริเวณใกล้ๆในชุมชนหรือภายในเมือง แต่ปัจจุบันด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ทำให้ผู้คนใกล้กันมากขึ้น เด็กต่างอำเภอต่างจังหวัดอย่างผม ก็สามารถได้ยินได้ฟังเพลงเกาหลี เหมือนกับผู้คนในเมืองหลวง และความใกล้ชิดทางเทคโนโลยีและโซเชียลมีเดียนี่เอง ที่ทำให้ผู้คนมีการเปรียบเทียบกันมากขึ้น ซึ่งการเปรียบเทียบนั้นมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีคือจะทำให้คนมีความพยายามมากขึ้น แต่ข้อเสียคือคุณจะรู้สึกอยากมีอยากได้มากเกินไป ผมจะขอยกตัวอย่างการเปรียบเทียบให้ฟังนะครับ เจ ชนาธิปเป็นนักฟุตบอลที่เก่งของประเทศไทย เขาได้ไปค้าแข้งในต่างประเทศ และถือเป็นคนที่ร่ำรวยเมื่อเทียบกับคนธรรมดาอย่างเราๆ แต่เมื่อเจ ชนาธิปเทียบรายได้กับนักเตะคนใดก็ได้ในพรีเมียร์ลีก รายได้ของเจก็จะดูน้อยลงไปเลย และเมื่อนำนักเตะในพรีเมียร์ลีกสักคน ในที่นี้ผมขอเลือกเฟอร์จิล ฟานไดค์กัปตันทีมลิเวอร์พูล เมื่อเปรียบเทียบกับเจ้าของทีมลิเวอร์พูล จอห์น ดับเบิลยู เฮนรี รายได้ของฟานไดค์ก็จะเป็นแค่ลูกจ้างคนหนึ่ง และเมื่อนำค่าแรงของเจ ชนาธิปนักฟุตบอลที่ร่ำรวยของไทย เทียบกับฐานะของจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี เจก็จะกลายเป็นคนกระเป๋าแห้งคนหนึ่ง นั่นคือตัวอย่างของการเปรียบเทียบ ยิ่งคุณเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งเหนื่อยมากเท่านั้น คำพูดของบิล โรเจอร์กล่าวว่า มีคนจำนวนมากใช้เงินที่พวกเขาหามา เพื่อซื้อสิ่งที่พวกเขาไม่ต้องการ เพื่อพยายามอวดคนที่พวกเขาเองก็ไม่ชอบ เพลงมา ครับ ไม่ต้องไปสู้ไปแข่งกับใครแล้วคุณก็จะมีความสุขครับ และนั่นก็คือเนื้อหาทั้งหมดใน อี พี นี้ แล้วคุณล่ะครับ มีมุมมองต่อคนรวยอย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยรวมถึงแนะนำติชมเราได้ และขอขอบคุณข้อมูลจากหนังสือมั่งคั่งทั้งชีวิต และหนังสือ The Psychology of Money สำหรับ อี พี นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ